สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน เฮลโลเฮลโล มีใครได้ยินเสียงเราบ้างไหม <coughs> จะมีใครดูเราบ้างไหมเนี่ย เออ คือแบบเงียบเหมือนป่าช้าเลยเอาจริงๆ สุ่มเทพสุ่มเทพเว้ย ได้โอ้ยได้ตัวเดิมอ่ะโอ้ย นะคะ ตอนนี้เราจะไป โอ้ยรักรักเลย โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นแล้วนะอ๋อ อัปเกรดหน่อย สามารถเข้ามาดูได้นะจ๊ะ มีใครเข้ามาดูเราบ้างเนี่ย โอ้จริงๆนะ พิมพ์มาด้วยนะ คือเราไม่รู้หรอก จึมจึม อ่ากำลังกาย อุ้ย อยากให้เล่นเกมอะไรบอกนะเจ๊บอกนะเจ๊บอกนะเจ๊ ชึบชึบ อืม ไม่แน่เลยว่าจะมีคนดูหรือเปล่าเนี่ย คือเราเป็นคนที่เล่นเกมคุกกี้รันกากมากเลย คือแบบไม่มีใครเล่นคุกกี้รันเป็นเพื่อนด้วยไง ฉันละ คนอื่นเขายังมีเพื่อนเล่นแล้วดูเราสิไม่มีเพื่อนเล่นนะอุ้ยบ่นอะไรเยอะแยะ จะลบคลิปเอจะลบไลฟ์สดนี้หรือว่าจะไม่ลบดีเราก็ไม่แน่ใจนะจ๊ะ ชึบชึบ เราว่าเราตายแน่เลยนั่นไงพอ พูดยังไม่ทันขาดคำเลย แล้วตัวแถมตัวเรากากด้วยโอ้สุดยอดนั่นไง ยอมแพ้เลย อยากได้ตัวดีๆมากอ่ะ แต่ไม่นะ โอ้ย เชิญเพื่อนคนใหม่ๆได้ไหมเนี่ย แป๊บนะ อืม หาตัวที่มันดีๆอ่ะ สี่หมื่นห้าหรอ ตอนนี้ก็อัปเกรดตั้งเต็มแล้วนะ อืม อัพไปอีกนะคะ อัพ อัพ นะคะ อัพให้หมด ชึม ได้เลย รถเสียง วิ่งชน โอเค ไปเลยนะคะ ชุ่ม ถ้ามันวิ่งเร็วแบบนี้ไปเรื่อยๆนี่มันคงดี แล้วมันก็ตัวใหญ่แบบนี้ไปเรื่อยๆมันคงดีมากเลยนะคะเนี่ย เพราะว่ามันอาจจะแซงคนอื่นไปได้นะ ชึบชึบ เก็บให้ได้เยอะๆนะคะ เพราะว่า พอเวลาคนอื่นมาเล่นเราจะได้แซง ไม่แน่เขาก็มาแซงเรา เฮ้ย ชึบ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  โอ้ยมันจะตายแล้วใช่ไหม อย่า อย่าตายนะ ฉันไม่อยากตายอะไรตอนนี้ ชึบ แล้วก็ อ้าว ยังไม่ลอยแล้ว แล้วเมื่อไรจะลอย นี่แหละตอนนี้ โอเค ลอยแล้วนะครับ ชึบชึบ อุ้ย ทำไมไม่เอาทั้งตัวใหญ่ทั้งวิ่งเร็วเลยล่ะ เออ แค่นี้เหรอ เพื่อ เพื่ออะไรคะ เพื่อ ถามหน่อยสิ ทำไม ตึนตึ๊ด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  ชึบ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  ฮึบ โอ้ยอย่าเพิ่งตาย ไม่ อย่าเพิ่งตาย ฉันไม่อยาก โอเค ขอให้ผ่านด่านนี้ไปให้ได้เลย
มันมีกินเอาไปฝืน
อุ้ย กลัวตายมากเลย โอ้ ไม่น่าพูดเลย ไม่น่าพูดเลย เออ <sighs> ได้อะไรเนี่ย โอ้ หวัดดี หวัดดี หวัดดีเจนิง อืม อืม ไม่มีใครเล่นคุกกี้รันเลย มาดูแล้วก็จางหายไป ช่างน่าเศร้าอะไรเยี่ยงนี้
ไม่ต้องไม่ต้องมากินข้าวได้กล่องข่าวหมดเนี่ย กินเขาใหญ่ใช่ไหม
สู้ๆจ้าจูจู เดี๋ยวไปเปลี่ยนปก ไปเปลี่ยนปก เอ๊ะ ไม่ใช่ไปเปลี่ยนปกดิ ไปทำอะไรวะ เดี๋ยว กำลังงงว่าตัวเองจะลังกำลังจะไปทำอะไร อยากเล่นแต่ขี้เกียจโหลด <laughs> อยากเล่นแต่ขี้เกียจโหลด โอ้โห ช่าง ช่างดีเหลือเกินนะคะ
แค่ตาโตเนี่ย
เดี๋ยวเราลบ เออ อะไรวะ แป๊บหนึ่ง L I ไลค์เขียนไงวะ L I V E ไลค์ สตรีม ไลฟ์สตรีม ตรีม ตรีม ไลฟ์สตรีม เกมคุกกี้รัน โอเคเล่นต่อ ตอนนี้กำลังติดอยู่ที่อันดับหนึ่งนะเนี่ย เพื่อน โหย ที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ที่สี่ ไอ้ฟุกได้เล่นแปด แปด ไหน แปดล้าน ฟุกเล่นได้แปดล้านเลยเหรอ บายบาย โอเค บายบาย บายบาย
ไปได้ยา
เล่นได้แปดล้านเลย
บอมบอม
บายบาย โอเค บายบาย บายบาย
เราอย่างนี้ว่า
In Help Me นะคะ แล้วนะ
เฮ้ยเอาโทรศัพท์พ่อไปเลย
อ่า
ฮะ
อ่า
การเลย
ต่อไปเราจะมาเล่นเกมนี้กัน ไม่ครับไม่ครับเอาชีวิตรอดนะคะ
แกงแกงแกงพัก
ตึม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  อุ้ยทำไมมืด
อยู่ที่บ้านนะ
เฮลมีเมื่อไหร่จะสว่างคะ ว้า
ถ้าฝ่ายข้างหลังนี้ก็
โอ้ยมีความตกใจ ชึบ เผาเนื้อกินก่อน
แข็งเลยไอ้ดอกน้อย
ไก่ กินไก่
เด็ดเด็ดเด็ดมันก็ไก่ตัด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  ต้มก็ไม่ทิ้งน้ำทิ้ง เห็นปะ
มาอีกแล้ว มีความกลัวซอมบี้หนักมากอะ เฮ้ย
มันเยอะโอ้ยมันหนึ่งก็ได้ เยอะที่
โอ้ย ฉันกลัวเธอแล้ว Help me help me Help me ที่อะไรล่ะ ไม่มีใครมาเล่น อึช อึช ขอร้อง โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว เออ เผา เผาหมูต่อ ชึบ กินอย่างมีความสุขนะคะ กลัว อุ๊ย อยู่แถวๆตรงนี้แน่เลยเนี่ย อืมจะลงมาหาพระแสอะไรล่ะจ๊ะ ลงมาทำไม ลงมาทำไม อืม เอา โอเค เผาเนื้อนี่เร็วมากเลยนะเนี่ย คืออยากรู้ว่าตอนนี้ แบตก็เจ็ด อุ๊ย นี่คือการ รอให้มันสว่าง รอนะคะ รอ โอ้ย ฮัลโหล เบบี จะไปไหน มานี่ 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 อืม ตายไปซะ ซอมบี้ดูเยอะมากเลยอะ เฮ้ย ตรงนี้ไม่มีไฟได้ไงวะ ชึบชึบ เมื่อไหร่จะสว่าง เอาง่ายๆคือเมื่อไหร่จะสว่าง เมื่อไหร่จะสว่าง ช่วยตอบฉันทีได้ไหม แล้วว่าซอมบี้ต้องอยู่ข้างบนแน่นอนเลย นี่คือการรอ รอ หลับก่อนก็ได้นะเนี่ย เอาง่ายๆคือหลับก่อนก็ได้นะเนี่ย เออ คือแบบมันไม่สว่างให้โซซีเลยอะ โอ้ย อุ้ยเผื่อ Enderman กระจายเข้ามา แต่เราต้องใส่อีโม่งก่อน <laughs> อีโม่ง ดูลำบากเลยทีนี้ ใกล้จะสว่างแล้วใช่ไหมเนี่ย ดูท่าทีท่าทาง เอ้ย
ออกมาออกมา ออกมาเลย
การจ้องรอแบบใหม่อ่ะ
ปิดบอกว่าปิดประตูบอกให้ปิดให้แน่นให้ล็อกหมาเข้าอ่ะ
จะสว่างแล้วใช่ไหม
กระจกมันก็เป็นกระจกด้วยที่เนี่ยไม่ต้องมาถามหาซื้อนะ อืม
จะสว่างแล้วเดี๋ยวมาแป๊บนึง
เฮ้ย ออกไปเลยเคย ไปส่งตูด เข้าไปเข้า เข้าไป
จะสว่างแล้ว อุ๊ย เอ้ย เดี๋ยวเราขออนุญาตไปเปิด โหมดประหยัดแบตแป๊บหนึ่งนะ จะไปเปิดทำไม เล่นต่อสิ
ว่า
เอาเล่นต่อเล่นต่อไม่ต้องเปิดหรอก
อืม
โอเค let's go ดินอยู่ไหนอะเดี๋ยวซอมบี้เข้าบ้าน อ๋อ อุ๊ย
ก็ถาม โดนนี่ โตแล้ว
เฮ้ย ทำไมไม่ไปสักทีเหรอ โอ้ย สองตัวเลย ทำไมวะ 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 ทำไมวะ
ยังไม่ยังแต่หน้าจอ ร้อน
อย่าที่ อย่าคิดที่จะ มากัดฉันนะ ควรคิดสมองให้ดีก่อนนะ เซิร์ฟนี้เราต้องลบแล้วนะคะ เพราะว่ามันไม่ดีงามนะคะ
ผี นี่ห้องผี ผีผีไม่รถเป็นผู้กันเจ็บผืนไงเหรอ เจ็บ โอเค อันนี้นะอะไรเก้า มาลงมานี่
Texture Pack เราไม่ได้ใส่นี่หว่าแล้วมันจะไปรู้ได้ไงเนี่ย
นะ
เออ
อืม
อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อทำไมมันเร็วกว่าเดิมเออ เออ
ลุกไอ้ไอ้พิษ พรุ่งนี้ไปโรงเรียนแล้วอ่ะ
ไม่ได้ไป
ฮะ
ไม่ได้ไป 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 เอาออกเถอะ <gasps> กดผิด โอเค
เฮ้ยกี่ทุ่มนะ
กี่ทุ่มสามทุ่ม กี่ทุ่มสามทุ่ม Hello baby แต่เราจะไปเล่นเซิร์ฟกัน ชึบ เดี๋ยวเราจะมาเล่น Murder กันเม Murder กันนะคะ Murder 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 นะคะ Murder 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 อยู่ไหนคะ Murder ทำไมรู้ว่า เออทำไมรู้สึกว่ามันเดินผิดปกติ หรือว่าเราคิดเอง จะมองทำไมอ่ะ Murder อยู่ไหน Murder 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 ชึบ น่ากลัว จะมองทำไม มองนั่นแหละอืม โอ้ยทำไมชอบมองกันวะฮะ เรากด murder ถูกอันไหมเนี่ย Murder มันมีตั้งสาม สามห้องป่ะมันเขาเรียกว่าห้องหรือว่าเรียกว่าอะไรวะเนี่ย คือไมครับมันดูลื่นผิดปกตินะ เมื่อกี้ยังไม่เห็นลื่นเลยเนี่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 ยมันลื่นเนี่ยโอ้ยข่าวเซิร์ฟนี้ก็ถูก แล้ว ตืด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  หรือว่าฉันดูว่ามันลื่น อืม ชึบโอเค เราจะได้เป็นอะไร เราจะได้เป็นอะไรเอ้า จะได้เป็น murder นี่นะคือแบบ ว้าวว้าวว้าว ฮะ อะไร โอ้โหฮาฮาฮาอยู่ พี่ก็เรียกมาแล้ว อะไร ตาม ตาม กินแล้ว อิช เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ทำไมมันดูกระตุกแล้วมันก็แบบเออแบบลื่นอะแป๊บนึงนะขออนุญาตออก มันต้องมีอะไรผิดปกติ ชึบ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย